ซึ่งทางนี้ฝั่งของดิฉันได้ตีออกมาเป็น 5 ม มที่ 1 คือมีการขาดทุน มที่ 2 มีการบริหารงานไม่ตรงสาย 3 มีการใช้อำนาจในทางที่ผิด 4 มีธุรกิจอื่นทดแทนได้ และมสุดท้ายคือไม่เอื้อต่อสังคมปัจจุบันค่ะ
พม่าเปลี่ยนชื่อสายการบินแห่งชาติเป็นเมียนมา National Airlines เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่และดึงดูดต่างชาติครับให้เข้ามาลงทุนให้เข้ามาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นส่งผลอะไรครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้พม่าครับมีงานประชาชนมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นประเทศชาติครับก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและอีกหนึ่งอย่างครับนอกจากนี้เนี่ยสายการบินแห่งชาติครับยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความพร้อมของประเทศด้วยต่อบทบาทระดับโลกครับ
ทุกครั้งนะคะเขาจะมีการคิดวิเคราะห์วางแผนที่ดี ท่านคะนี่ขนาดคิดวิเคราะห์แล้วนะคะ ยังเป็นหนี้สาธารณะสร้างภาระให้กับประชาชนในประเทศ นี่หรือคะคิดวิเคราะห์ ดังนั้นสายการบินแห่งชาติสร้างภาระมากกว่าประโยชน์จริงแท้แน่นอนค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ท่านบอกว่าสายการบินแห่งชาติเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ท่านคะเราไปกู้เงินเข้ามา 27,000 ล้านบาท ท่านเอาไปสร้าง first impression เบื้องหน้าแต่เบื้องหลังท่านเน่าเฟอะฟะดิฉันว่าท่านเอาเงินนี้ไปสร้างสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติของเราให้มันดูดี ให้มันดึงดูดในตัวของประเทศเราไม่ดีกว่าเหรอคะ
และฝ่ายเสนอรู้ไหมครับ สายการบินแห่งชาติเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกก็อาจจะเคยประสบปัญหาการขาดทุน และฟ้าหลังฝนเนี่ยนะครับมันก็ต้องย่อมงดงามกว่าเสมอ ยกตัวอย่างจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ 13 มีนาคม 2557 สายการบินของฮ่องกงคาเธ่ย์แปซิฟิกที่ปัจจุบันสามารถสร้างผลกำไรให้ฮ่องกงได้มากถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงเลยนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปัญหาขาดทุนเพียงเล็กน้อย ก็เทียบไม่ได้เลยกับผลกำไรที่สายการบินแห่งชาติ นั้นได้สร้างคุณูปการให้กับประเทศเอาไว้อย่างยาวนานควบคู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆจากญัตติสายการบินแห่งชาติสร้างภาระมากกว่าประโยชน์ ไม่จริงแน่นอนครับ
คือมีการใช้อำนาจในทางที่ผิด อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่น่าตกใจที่ทำให้สายการบินเจ๊ง ก็คือการให้สวัสดิการที่มากเกินไปของพนักงาน มีข้อยกเว้นมีข้อได้เปรียบมากกว่าบุคคลธรรมดาหลายเท่าตัว เป็นการนำงบประมาณของแผ่นดินไปผลาญเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่เสียหายถึงส่วนรวมค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ้างอิงจากบริษัทการบินไทยแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะระบุว่าสิทธิประโยชน์ที่กรรมการการบินไทยจะได้รับในปัจจุบันนะคะ ได้รับบัตรโดยสาร First Class ปีละ 30 ใบ รวมไปถึงบุคคลในครอบครัว รามไปถึงผู้ติดตาม ส่วนพนักงานการบินไทยก็ได้ตั๋วบินฟรีนะคะ ปีละ 4 ใบ ญาติโกโหติกานะคะ ก็ได้รับอานิสงส์ไปพร้อมกันค่ะ มี
ก็ลืมได้ไงนั่งใกล้ๆท่านฝ่ายเสนอ อย่ามัวนั่งมึนเมอหลับเผลอไม่ตั้งใจฟังฟังอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ท่านต้องใช้ทางคิ้วคิดประเดี๋ยวผมจะเตือนท่านสักนิดถ้าค้านผิดละหมดกัน จากญัตติที่ว่าสายการบินแห่งชาติสร้างภาระมากกว่าประโยชน์ไม่จริงอย่างแน่นอนเลยครับ ที่ท่านนะครับขึ้นมากล่าวว่าสายการบินแห่งชาตินั้นนำลูกนำหลานมาเป็นผู้บริหารอะไรนะครับพยองอายองยองอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยครับเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลอย่างที่ฝ่ายผมได้พูดไปถ้าบริหารไม่เป็นก็เปลี่ยนบอร์ดบริหารสิครับ ตัวสายการบินนั้นด้วยความเป็นสายการบินเขาสายการบินแห่งชาตินั้นมีประโยชน์ดีอยู่แล้วครับท่านแค่แก้ปัญหาถูกจุดหายาฆ่าเห็บมาฆ่าอย่างที่ท่านบอกก็ไม่ทันแล้วครับท่าน
หากมองเป็นพีระมิดหัวขั้นใช่ไหมคะคนรวยอยู่จุดสูงสุดแต่คนจนนั้นอยู่จุดต่ำสุด นั่นหมายความว่าไม่มีคนที่สามารถหรือมีกำลังเนี่ยได้น้อยพอที่จะขึ้นไปถึงการได้ใช้สายการบินจึงทำให้การสายการบินไทยนั้นยังขาดทุนต่อเนื่อง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจท่าน ซึ่งมันส่งผลข้อมูลทำให้ณตรงนี้ยังไม่สามารถคืนกำไรได้และเป็นภาระของชาติอยู่ค่ะท่าน ต่อมาค่ะท่านแหมพูดถึงไทยสมายท่านคะยอมไทยสมายที่พูดตรงนี้ขอบคุณจริงๆค่ะท่าน
เสนอย้ำว่าเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลที่เรามาโต้วาทีวันนี้เราไม่ได้มาโต้วาทีในญัตติผู้บริหารสายการบินแห่งชาติแต่เรากำลังพูดถึงสายการบินแห่งชาติว่าสร้างภาระหรือประโยชน์มากกว่าซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสร้างประโยชน์มากกว่าที่เห็นแม่ลงอะไรก็ลงได้ลงทางยังเสียเวลาแต่ถ้าท่านลงญัตติขึ้นมามีแต่จะเสียคะแนนได้นะท่านฝ่ายเสนอ แล้วที่เอาเงินภาษีประชาชนก็พูดอีกแล้วย้ำนักย้ำหนาว่าภาระที่จ่ายไปเนี่ยแทนที่คุณจะมานั่งบ่นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่คุณต้องเป็นหูเป็นตาทั่วนาทั่วไร่ถึงจะถูกเงินที่คุณเสียไปเนี่ยจะนำมาซึ่งประโยชน์มากมายนั่นคือความมั่นคงของชาติประเทศชาติจะได้พัฒนาเห็นได้ชัดว่าสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากกว่าเห็นท่านก็พูดอยู่เรื่องเดียวว่าขาดทุนขาดทุนแต่ประเทศชาติได้ประโยชน์ในด้านอื่นอีกตั้งมากมายเห็นได้ชัดว่าสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติมากกว่าเห็นท่านฝ่ายเสนอ แล้วที่ท่านบอกว่าอะไรสิ่งที่มันแย่ก็ตัดไปประทานโทษสิ่งที่มันแย่ที่ท่านกล่าวถึงนี่แหละกำลังจะขับเคลื่อนประเทศชาติของเราไปสู่วันข้างหน้าท่านจะตัดอะไรก็ตัดได้ตัดปูยังเหลือใหญ่แต่ถ้าตัดแต่ถ้าท่านตัดการบินไทยประเทศชาติมีแต่หายนะท่านฝ่ายเสนอ เนี่ยดูอย่างยกตัวอย่างการบินไทยของเราเป็นไงก็ยังแสดงความเป็นชาติไทยให้ทั่วโลกได้เห็นเนี่ยขนาดชื่อเครื่องบินเนี่ยยังแสดงความเป็นไทยเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาจุฑามาศดารารัศมีศรีสุริโยไทยชัยปราการไม่พอตัวเครื่องนี้ยังเพชรเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์เหรียญทองรองอลามงามตาเห็นได้ชัดว่าเป็นการกระตุ้นการตลาดให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจมาเที่ยวประเทศเราให้เกิดรายได้ในประเทศไทยมาพัฒนาให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเห็นได้ชัดไม่พอแถมยังเป็นการประกาศความเป็นไทยให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีอีกต่างหากนี่ไงนะฝ่ายเสนอประโยชน์มันสร้างมากกว่าเห็นดังนั้นจากญัตติที่ว่าสายการบินแห่งชาติสร้างประโยชน์มากกว่าภาระ ส ภาระมากกว่าประโยชน์ไม่จริงอย่างแน่นอนจ้า
ออกมาพูดว่าถ้าเราใส่รองเท้าครับรองเท้ากัดก็ทิ้งไปเถอะครับ แต่ผมถามนะครับว่าวันนี้ครับท่านฝ่ายเสนอและพวกเราคนเนี่ยยังใส่รองเท้าอยู่ไหมครับ ใส่ครับเพราะอะไรครับเพราะมันสร้างประโยชน์เองครับทำให้เราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกเจออุปสรรคเจอก้อนหินก็ไม่ทำอะไรเราได้ครับและนอกจากนั้นครับในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ สายการบินแห่งชาติก็เปรียบเสมือนประตูสู่ประเทศนั้นๆครับอะไรครับเราขึ้นสายการบินแห่งชาติครับเราก็สามารถพบเห็นพนักงานต้อนรับต่างๆ แต่งชุดสวมชุดประจำชาติ เราได้พบเห็นสิ่งที่มีความสวยงาม ได้ลิ้มรสอาหารประจำชาติของเขา ได้รู้สึกอินไปกับประเทศเขา แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ดังนั้นครับการที่เรามีสายการบินแห่งชาติก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยได้เผยแผ่วัฒนธรรมให้ต่างชาติครับได้รู้สึก ผูกพันรู้สึกภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของเราครับอย่างครับเช่นกับประเทศไทยครับต่างชาติเห็นครับโอ้สยามเมืองยิ้มครับและนอกจากนั้น
ไม้เราปลูกต้นไม้เราหวังอะไรกันท่าน เราหวังผลของมัน เช่นเดียวกับสายการบิน ถ้าเราเปรียบสายการบินแห่งชาติเหมือนต้นไม้ เราก็หวังผลซึ่งคือกำไร แต่หากสายการบินแห่งชาติหรือต้นไม้ไม่สามารถออกผลมาให้ หรือออกผลที่มีแต่โรคเชื้อโรคติดต่อทำให้เชื้อโรคนั้นไปติดต่อกับต้นอื่นๆ ลามปามเข้าไปทั่วทุ่งทั่วป่า แบบนี้มันควรโค่นไม่ควรมีค่ะท่าน